เกิดปีมนายรำทรายดอลโกนเกิดปีจะโดนระโหดอลโกนเจ้า ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะวันนี้เราได้เมนูเด็ดนะ มาม่าไข่ ใส่ไข่ยีนะครับ นี่ แล้วก็มีผักหวานป่าไอ้ผักเออผักหวานป่านะครับเนี่ยได้มาสดๆใหม่ๆเลย
Wow.
ครับช่วงนี้ก็หลายจังหวัดฝนตกนะฮะ
Yes!
ผักธรรมชาติก็ยิ่งแต่แตกยอดออกมานะครับเนี่ยผักหวานป่าได้มาสดๆใหม่ๆจากสวนเอ้ยจาก จากป่าเลยนะฮะ เอามาต้มกับมาม่าอร่อยนะฮะเนี่ย
Wow.
มาม่าน้ำข้น ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ ผักหวานนะฮะ แซ่บอีหลีพี่น้องมาเด้อครับ ร้อนๆเลย ช่วงนี้ก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะครับต้องดูแลสุขภาพกันโดยเฉพาะอากาศร้อนเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับช่วงนี้ นะครับมันเป็นปรากฏการณ์เอนิโยนะครับจะทำให้ร้อนแรงนะครับปีนี้ถึงปีหน้าเลยนะ จะร้อนขึ้นมากนะครับ ต้อง ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะฮะ อากาศทุกวันนี้เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้